เอาละครับ มาต่อกันนะครับ เมื่อเราได้เอาทำการเอาไฟล์รูปนะครับ มาใส่ไว้ในโปรแกรม Maya แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือ ผมจะ move รูปนะครับ ทางด้านซ้ายของ outliner ตรงนี้นะครับ move รูปที่เป็นตรงด้านหน้าฟอนต์นะครับ มาให้อยู่ตรงกลาง ให้เราสามารถ draft position ได้ง่ายๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรามาทางด้านซ้ายบนนะครับ กดสร้าง cylinder นะครับ ทรงกระบอกขึ้นมาครับ เอามาเทียบทาบกัน นี้นะครับ เอามาสเกลครับ กด W W move ขึ้นมาครับ แล้วก็กดตัว R เป็น scaling นะครับ ผมจะปรับ sub division นะครับ axis เป็นสัก สิบสอง sub division cap นะครับ เป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปรับทำไม ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนตัวศูนย์รวมอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ถ้าปรับเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นโบโบว่างลงไปนะครับ มันจะไม่มีการเชื่อมเส้นมารวมกันอยู่ตรงกลาง ทีนี้ต่อไปเรากลับมาเป็นกล้องด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มเส้นนะครับ มากดตรงนี้นะครับ Multi Cut Tool ผมเพิ่มเส้นประมาณตรงนี้ก่อนปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมมาคลิกขวาเลือกคำสั่ง Face กดสเกลครับ บีบเข้ามา เรามาดูที่กล้องด้านหน้ากันก่อนก็ได้นะครับ บีบเข้ามาเรื่อยๆเอาให้ได้ใกล้เคียงกับตัวรูปของ reference นะครับ ทีนี้ ผมจะเห็นว่าตรงสันตรงนี้เหมือนมันเป็นสันเข้าไปอีกหน่อยนึง ผมจะทำการกดชิปค้างครับ แล้วเลือกคำสั่ง extrude ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็สเกลเข้าไปอีก จะเห็นว่ามันมีสันของความโค้งที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ แต่งนิดหน่อยอ่าโอเค ด้านล่างก็ดึงลงมาเลยครับ สเกลหน่อย โอเค เราก็จะได้ส่วนลำตัวแล้วนะครับผม อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวเราไปทำตรงฐานตรงด้านข้างล่างกันครับ ข้างล่างผมจะใช้ทรงสี่เหลี่ยมครับ คิ้วขึ้นมาครับ ผมจับคิ้วยืดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูความแม่นยำนิดหน่อย คิ้วตรงนี้ผมอาจจะให้มันลึกเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ตรงนี้ extrude มันออกมา ปรับมุมนิดๆหน่อยๆครับ อ่ะ ตรงล้อ ตรงล้อผมจะทำให้มันดูกลมนิดนึงนะครับ ผมจะใช้ทรงกระบอก ผมจะปรับให้เหลือสักสิบหกก็พอ ตรงนี้ผมอยากให้มันมีล้อมันมีความโค้งที่มากอยู่ อ่ะ ผมค่อยๆ สเกล บีบมันเข้ามา สเกลขยายออก แล้วก็สเกลบีบตรงด้านข้างที่เป็นมุมของมันนะครับ บีบให้มันได้สันล้อ อย่างนี้ โอเค sub cap นะครับ ปรับให้เหลือศูนย์เลย แล้วเราก็เลือกคลิกขวาค้างครับ เลือกคำสั่ง face แล้วก็ shift มาอีกข้างหนึ่ง หลังจากนั้นเลือกคำสั่ง extrude ครับ กด shift คลิกขวาค้างครับ ดันออกมา แล้วก็ ทำการสเกล ให้มันได้ความรู้สึกของล้อ ที่มนหากัน อย่างนี้ ปึ๊บ โอเค ส่วนตรงหัวนะครับ ผมจะใช้ทรงกลมนะครับ ทรงกลมในการขึ้นมา เอาทรงกลมมาทาบก่อนนะครับผม ผมจะใช้ทรงกลมเป็นตรงนี้นะครับ เป็น สิบหก นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ตัด ครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับ ที่เรารู้สึกว่ามุมมัน อ่า ตรงกับตัว reference ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ extrude เส้นที่เหลือนะครับ ลากลงมานะครับ ที่เราทำการสเก็ตขึ้นมาแล้ว ทีนี้ มันเหลือตรงปืนครับ ตรงปืน ตรงปืนด้านข้าง ตรงปืนด้านข้างเนี่ย ผมจะใช้ทรงกระบอก ปรับเป็นสัก สิบหกก่อนก็ได้ แล้วตรงนี้มันสักศูนย์ อ่ะ หมุน rotate มา rotate เวลาหมุนนะครับ หมุนเป็น gap lock อย่างนี้ ให้กดตัว J ค้างก่อนหมุนนะครับ ก่อน rotate อ่ะ ปรับ ให้เต็ม ตามรูปเลยครับ มาดูด้านข้างครับ ถ้าเรารู้สึกว่า สิบหก มันเยอะไป เราอาจจะลดเหลือสัก สิบสอง ให้มันติดเหลี่ยมนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโมเดลสำหรับเกม วี อาร์ นะครับ เลือก face ครับ หลังจากนั้นเลือกคำสั่ง extrude face ครับ ค่อยๆสเกล เราจะเห็นว่าปืนมันมีทั้งหมด มันมีปืนชั้นในด้วย โครงสร้างจะเป็นอย่างนี้ ที่เราดีไซน์ไว้ เราก็เลือก face นะครับ แล้วก็ดัน ดันเข้ามาด้านหน้า ตรงข้างในก็ดันให้มันกินเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่ง โอเค เริ่มมีความใกล้เคียงแบบแล้วนะครับ มาถึงตรงล้อ ตรงล้อเนี่ย จริงๆตอนที่ผมดีไซน์อ่ะ ผมต้องการให้มันมีก้านล้ออยู่ข้างในด้วย แล้วก็มีแผงคุมล้ออยู่ข้างนอกเหมือนบังโคลนนะครับ ผมก็จะทำการเลือก face ที่ผมต้องการเก็บไว้ face ที่เราจะเอามาทำบังโคลนนะครับ หลังจากนั้นเลือกเฉพาะ face นะครับ เลือกคำสั่ง poke face ครับ คลิกขวาค้างครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เราจะได้เส้นประมาณนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามา ดันเข้ามาตรงล้อครับ มันจะเหมือนบังโคลน บังโคลนล้อนะครับ พอมาถึงตรงก้านล้อนะครับ ผมจะใช้สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมทั่วไป ผมกดตรงนี้นะครับ isolate select นะครับ มันจะกดเพื่อดูเฉพาะตัว mesh model ตรงนั้นโดยเฉพาะอย่างเดียวนะครับ มันจะลบ คือมันจะกดซ่อนปิดตาตัว mesh ตัวอื่นๆที่เราไม่ได้เลือกนะครับ ให้มันหายออกไปหมดเลย เราจะเลือกดูเฉพาะตรงนี้เพื่อผมที่จะได้เข้ามาลบเฟซตรงด้านข้างของกล่องตัวนี้นะครับ ผมก็ย่อครับ ขยายออก แล้วผมก็ใช้คำสั่งตัว J ค้างครับ แล้วก็บิด rotate หน่อย ให้มันได้เป็นเหมือนก้านล้ออย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาทำส่วนด้านข้างกันนะครับ ส่วนของตรงด้านปืนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเลือกโมเดลทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วกด Ctrl G นะครับ เป็นกรุ๊ปนะครับ เลือก Rotate ครับ แล้วกด J ครับ เปลี่ยนให้หมุนเป็นด้านข้างนะครับ ลบเก้าสิบองศา ลองเอาโมเดลของเรานะครับ ไปทาบดูก็ได้ครับ กับตัว concept มาดาฟดูนะครับ เราก็ดูว่าตอนนี้ตัวโมเดลของเรานะครับ มันตรง concept เปล่า ถ้าไม่ตรงก็ปรับหน้างานได้เลยครับ ปรับให้มันใกล้เคียงกับ reference ที่เราทำการสเก็ตไว้โอเค เช็คด้านหลังด้วยครับ เอากลับมาอยู่ที่เดิมครับ หลังจากนั้นนะครับ เราลอง recheck ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าโมเดลมันติดเหลี่ยมใช่ไหมครับ อย่างตรงนี้ติด รู้สึกว่า face มันเป็นติดความเหลี่ยมใช่ไหม ให้เราเลือก Edge นะครับ กด Shift และ double click นะครับ เลือกคำสั่งที่เป็นคำสั่งที่ชื่อว่า Displace นะครับ แล้วก็ Soft Edge นะครับ จะเห็นว่าความเหลี่ยมนะครับ มันหายไป มันมนมากขึ้น อ่ะ ค่อยๆเหลานะครับ จนมันรู้สึกว่าโมเดลของเรามันมีความมนนะครับ แต่ส่วนไหนที่เราอยากให้เหลี่ยม เราก็ไม่ต้องไปกดมันนะครับ ทิ้งตรงนั้นให้มันเหลี่ยมไปเลยโอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ คือส่วนด้านลูกตานะครับ ลูกตาผมจะใช้คิ้วในการทำนะครับ ใช้ Multi Cut Tool นะครับ เพิ่มเส้นขึ้นมา ดันส่วนหนึ่งเข้าไปกดเลือก Edge นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Bevel ครับ เซตนิดหน่อย ให้ได้ใกล้เคียงคอนเซ็ปต์นะครับ โอเค